สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องน้องณดาพาเที่ยวนะคะ สวัสดีก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ
มองกล้องด้วย
วันนี้เล่นชายเลนค่ะ
สวัสดีด้วยยกมือสวัสดีด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เล่นชายเลน
ที่ไหนคะ มองกล้องด้วยค่ะลูก
ทะเลค่ะ
ที่ไหนคะ
ทะเลบ้านแฉงค่ะ
โอ้บางแสน คนเยอะไหมคะ
เยอะค่ะ
อ่าดูบรรยากาศนะคะ โอ้โห
เมื่อกี้ใน
บรรยากาศค่ะ โอเคค่ะ สนุกไหมคะ
สนุกค่ะแต่แต่ช่องพี่นาดายังไม่จบ
แล้วพี่ณดาทำอะไรคะ
เล่นชาย
อ๋อ อันนี้คืออะไรเหรอคะลูกปลาวาฬเหรอคะ
ปั๊มตาวางค่ะ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะ
ป้าทุกคนกินข้าวแต่พี่นาดากินอีกเลย
อ๋อ พี่ณดากินทรายเหรอคะ
ใช่กินข้าวนู่นค่ะ
อ๋อ แต่ณดากินข้าวหรือยังคะ
แล้วค่ะตักมาม่าแล้วก็
กินกับมาม่าเหรอคะ โอ้โห อันนี้ใครคะ
สวัสดีพี่จ๋าครับ
เฮ้ย
พากินพาเที่ยวดูดูดูนี่เถอะ
พากินพาเที่ยวนะฮะ
ดูบอกให้ดู
โอ้โห เดี๋ยวไหวมือมันเลยนะ
โอ้โห
จะได้กินไหมเนี่ย
สามนิ้วสามนิ้ว
โชว์สามนิ้วเหรอ
อันนี้ใครคะเนี่ย
สามด้วย
สไตล์สไตล์
อยากให้ตามถึงบ้าน อยากให้ตามถึงบ้าน
นี่